อย่างงาม
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับ เฮ้ยโอ้โหมาเจอดินด่วนครับนี่ โอ้สวยจัดครับ สวยจัดสวยจัดพี่น้อง น่าจะเททรายครับนี่
แม่งหน่อย
โอ้
เทบ่ได้มันรับบ่ได้
นะ
มันรับบ่ได้ พูด
โอ้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดพื้นที่ตรงนี้ให้พี่น้องเข้ามาถวายไตรบริวารนะ พี่น้อง เอาผ้าไตรบริวารนะครับ
สวยนะครับเนี่ย
มาลงพระเลย
โอ้นี่จะเป็นรถชายใหญ่นะครับ
เอาลงพระเลย พระเท่าไหร่นะลูกไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ โอ้
แต่ละน้ำรุนหาย แต่ละน้ำรุนหายแล้ว
ขี่ม้าตกหลุมกระบะหาย
งามบ่
งามเหรอ
ไปเป็นผู้ตั้งกันชนให้เรางามบ่
งาม
แต่ว่ามันเหงียนตอนก็จะออกขันน็อต
มันงานนี่
ตอนคอยตั้งมันพอดีอยู่
อ๋อสงสัยตอนตั้งกันไม่ได้ขันแน่นมั้ง
แม่น
งั้นพอได้จับแล้วเนาะ
มันบ่ได้ประกอบบางทีเด้ตอนเสียไว้ตั้ง
เดี๋ยวห้องเอาไหม อันนี้ก็อู่ชายใหญ่มาหน่อยนี่
แม่นนี่แม่นเบิด
นี่ไหม
แม่นเบิดทุกคันเลย
นี่ครับอู่ชายใหญ่ครับเอ้า เอาสวัสดีสสสวัสดีโอ
โอ้สวัสดี้ครับว้าว
ยสสตายแล้ว
จะบ้าเหรอ
จะบ้าตายเลย
ไม่ย่ำไหนเนี่ย
ฮะ
ไม่ย่ำไหนเนี่ย
มาวันมาหันนี่ครับเจ้าท็อป ถ้าแต่ภาพมันไม่เบิร์นมา โอ้มีแต่รถรอๆนะครับ เดี๋ยว พามาสวัสดี เดี๋ยวสักหน่อย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับผมบ่าวเอลบอล
ฮะ
เอลออนบอก
ไม่ใช่แล้วเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งแล้ว
เดี๋ยวมีรับซิ่งเราจับ
เราจะยังไม่ลงครับเราจะอยู่บนรถ
ไม่ ไปหาเลยเนาะ
ไปหาอะไรแล้วทำรถอยู่เนาะ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวทำให้รถนะครับไปเลยเดี๋ยวทำให้อะไรชัดชาจัง
อะไร
ทำอะไรอยู่
มัวแต่
ฮะ
ฮะ
ทำอะไรอยู่
ใครต่อใครมาดอกพี่น้อง
มัวแต่เช็ดรถอยู่
โอ้เช็ดรถอยู่ใช่ไหมโอ้นี่ครับเจวุฒิบอกเช็ดรถอยู่ครับเลยมาช้าครับ
เอาตัดไปเลย นี่ บานหน้าหายไปไหนบานหนึ่ง บานหน้าหายไปไหนบานหนึ่ง
หายแล้วนี่ รถหายไปไหนอ่ะ
นั่นแหละมันหายไปได้ไงน่ะ
โอ้
หายไปบานหนึ่ง
สวยงามครับสวยงามครับพี่น้องนะ นี่ยังไง
ไปอันนี้ไม่เปิดอ่ะ อันล่างไม่เปิด หลอดล่างทำไมไม่เปิด
ไหนต่อ
สวยงามครับเดี๋ยวผมจะพามา รีวิวงานต่อกระบะนะครับ นี่ก็ เป็นสเต็ปของอู่ชายใหญ่นะครับ
ดำเลยครับยกดำเลยครับ
เอาไปโค้งคุณโยม ครับเหล็กพวกนี้เขาจะใช้เป็นเหล็กพับมาเลยนะครับ
มาแบบด่วน
อยู่สนามหมด
โอเค
เออ
รอบ2 3 4 5ทีมงานรถบรรทุกนะครับเดี๋ยวเรารับทรายกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรารับทรายกันเลยครับรถบรรทุกครับ
ลืมซองซับเปลือนะครับได้ซองซับเปลือ
ซับเปลือเขาเห็นที่ใช่
ดำตรงนี้นะครับโอ้ดูครับข้างในมีแต่
เบิ่งเชียร์เบียร์
สวยๆเลยครับ
เดี๋ยวเราถอยรถก่อนพี่
เอาใส่เกียร์ถึกเนี่ย โอ้
เสียท็อปเสียท็อปเสียท็อปไปไหนอ่ะ
โอ้ยบังก่อนบังกล้องก่อนนะบังกล้องพวกเจ้ากันนะ อย่าตีนไฟ
รถชายใหญ่ตามก่อนเลยเอาทรายก่อนก็ได้เนี่ย คันตุกๆตามยัง
ยัง
ตามยัง ตามก่อนเลยตามก่อนเลย
ไม่ขึ้น
สับเปลือทำงานให้เร็วหน่อย
ตุกๆสับเปลือ
ลีลากว่าเขาเลยเนี่ย รถกระบะออกจอดข้างนอกเลยครับอันนี้รถใครเอ่ย
รถโค
จะไปกรุงเทพหรือเปล่าครับกระเป๋าเต็มเลย
รถโค
ฮะ
รถโค
รถใครนะ อ๋อรถโค โอ้รถโคตัวนี้
โอ้
ตอนนี้เล่นยังไม่ได้ครับเดี๋ยวเทหินเททรายก่อนครับ เทให้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปเล่นที่นู่นทีเดียวเลยครับ
ยังงาม
ประกาศไว้ณที่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันที่ลานมันนะครับตอนนี้รถแห่ก้องเกียรติบาดาลออริโอมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่นักดนตรีไม่รู้ไปทางไหน ไปกินข้าวทางไหนเฮ้ยสับเปลือถอยได้แล้วหน่อย ลีลาอยู่นั่นแหละ
เอาสับเปลือครับเที่ยวแรกครับพี่น้อง
รถเชลมรถเชลมถอยเลย
สุดจัดครับพี่น้อง
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงตรงตรง
เอาละครับสับเปลือจัดแล้วครับ อู้ มีแต่หนักๆเลยนะครับพี่น้อง
ทีมงานรถบรรทุกกินข้าวกันหมดทุกคนยังครับ กินกันยังกินกันยัง ยังแล้วทำไมคุณไม่กิน คุณทำอะไรอยู่กลับไปกินอยู่บ้าน ตะเต้ย กลับไปกินอยู่บ้านหนู เอาดินด่วนดินด่วนเอาปูนมาแบกลงคนเดียวเด้อ
เออ
รถบรรทุกที่เทเรียบร้อยแล้วนะครับไปจอดฝั่งทิศตะวันตกวัดได้เลยนะตรงทางแดงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปจอดกันที่ลานมันกันต่อ
ทรายนี้ไม่ใช่เบานะครับนี่ ไม่น่าจะต่ำกว่า9 ตันนะครับทรายที่เทลง
ข้ามถนนนะครับเฮ้ยมีทิศตะวันตก
ผมกล้า ท้าเลยนะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 9 ตันแน่นอนครับเพราะว่า
ทิศใต้วัด
ผมเคยวิ่งมาก่อนครับพี่น้อง
ฝั่งนู้นนะข้ามถน
หนักครับ
นไปเลยเด้อจ็อกเกอร์
ยิ่งทรายเปียกแบบนี้นี่
แอบซ้ายไว้
อ๋อผมว่าแล้วทำไมยางมันแบนเลยครับตอนวิ่งเข้ามานี่ นี่ครับ
หินรถชายใหญ่ครับคันส
นี่ครับ
ี
ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่เที่ยวเดียวนะครับรถคันนี้ใส่มาพี่น้อง
ม่วงเขียวแดงเหลืองเนี่ย ถอยเทเลยครับฝั่งนี้ครับ
ยางเยอะเลยครับนี่
เป็นยาวสีโอยเต้
โอ้
เจริญจีเลย
หนักหนักครับผมเคย
เดี๋ยวเราเข้ามาแต่ละคันนะครับเข้ามาทีละคัน
วิ่งทรายมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมเห็น เมื่อกี้ FC เขาว่าประมาณ 4-5ตันครับไม่ใช่ครับนี่ถ้าขาด 9 ตันนี่ไปเอาตังค์กับผมเลยครับนี่
ดินด่วนเลย จอดรถอะไรอย่างนี้ โอ
แน่นอนครับ
้ เต้ยมาจอดฝั่งนี้อ่ะ จอดข้างรถแห่ ไอ้ปูน คณะกรรมการนะครับ ปูนลงตรงไหนลงตรงไหน ลงตรงนี้ใช่ไหมไอ้เต้ยถอยมาตรงนี้เลยเนี่ยข้างหลังรถตู้เนี่ย ซอยหลังรถตู้เนี่ยตรงโคโยตี้ยืนอยู่เนี่ยเอาปูนทับไว้แล้วกัน ทำไมหน้าตาโคโยตี้นี่คุ้นๆจัง ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ งอกงอก เต้ยระวังรถหลังเด้อ ถอยไปครับชายใหญ่ถอยไปถอยไประวังรถตัก พี่มน เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน ยกเดินหน้าไปก่อนเอาถอยตรงเลยตรงเลยไอ้เต้ยถอยมาเต้ย เอาดินด่วนเอาหินมาเอาปูนมานะครับคนเดียวนะครับ ไม่งั้นก็ลูกชาย ช่วยแบ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ครับดัมซิ่งดินด่วนนะครับวันนี้เอาคันใหม่มานะครับ6ล้อ
สีสวยมากครับ
คันนี้ขายราคาอยู่ที่950,000นะครับ เอา1 ล้าน 1 ล้าน 5 ล้าน 5นะครับคันนี้ขาย ตรงคือล้อเลื่อน เอามอไซค์ออกหน่อยมอไซค์
เดี๋ยว
ซื้อรถแถมคนนะครับ ถอยอีก
โอ้สวยครับคันนี้
ไหนสาวขายก๋วยเตี๋ยว อ๋อสาวขายก๋วยเตี๋ยวด้วย รถข้างนอกเตรียมเลยนะครับเตรียมเลยนะครับข้างนอก รถชายใหญ่เดี๋ยวไปจอดทาง ข้ามลาดยางไปอ่ะแล้วไปจอดแอบซ้ายแล้วเดินกลับมาวิ่งกันนะ จอดไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยออกไปนู่นกันทีเดียวเลยจอดไว้ก่อน แอบซ้ายเลยเด้อแอบซ้ายเลยเด้อ ตรงนั้นแหละนี่นะ เนี่ยปูนลงตรงนี้เอาช่วยกันหน่อยครับช่วยกันหน่อยครับแต่ปูนนะครับ อ่ะหกล้อมา เนี่ยคันเนี้ยรถเสียรงอ่ะ
อ๋อ
ขอบคุณ
เริ่มจะเห็นเททรายกันแล้วครับตอนนี้
รถบรรทุกทุกท่านนะครับ อันนี้อู่ใครนี่ คันนี้อู่ใครครับคันนี้นี่ อู่ไหนนี่ คุณติ้น ไอ้รถนี้ของใครนี่ ชายใหญ่ทำไมคุณลืมกุญแจสองตัวเนี่ยอยู่ในรถนี่ คุณราคาเนี่ยคุณทำงานทำไมไม่เก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยดิ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับเนาะ
อ๋อเอากุญแจมาโชว์ด้วย
ตอน สังสรรค์ครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมต้องรับลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อ
มาเลยครับรถทรายคันต่อไปครับมาสองคันเลยสองคันเลย
เดี๋ยวจะไปช่วยเขายกปูนก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์
ถ้ารถใครไม่มีของนะครับ
ดั้มซิ่งด้วยนะครับ
ออกไปฝั่งนู้นเลยครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
ชายใหญ่ ตรงไปเลยตรงไปเลย
สวัสดีครับ